มาครับเพื่อนๆครับ วันนี้หลวงจะพาเพื่อนๆไปทำแกงอ่อมแบบอีสานนะครับเพื่อนๆ แซ่บมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวเราไปแลส่วนผสมว่ามีอะไรบ้างครับเพื่อนๆ ไปแลเลยครับผม ไปเลย นี่นะครับเพื่อนๆครับ ส่วนผสมของหลวงที่หลวงได้เตรียมไว้ครับ ใครมีผักอะไรนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆชอบผักแบบไหนก็เตรียมแบบนั้นเลยนะครับ สำหรับหลวงก็คือมีเห็ด แล้วก็ลูกน้ำเต้านะครับ แล้วก็มีฟักนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีถั่ว แล้วนี่ก็มีกะหล่ำปลีนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีบวบ มีมะเขือครับเพื่อนๆ แล้วนี่ก็เป็นหมูนะครับเพื่อนๆ หมูสันในนะครับเพื่อนๆ หลวงขวานแล้วก็ล้างให้มันสะอาดเลยนะครับเพื่อนๆ ก่อนจะลง แล้วก็นี่คือผักชีนะครับเพื่อนๆ ผักชีนี่อย่าหลวงดมแล้วหอมอย่างมากเลย แล้วก็ใบแมงลักนะครับ นี่ก็ต้นหอมนะครับเพื่อนๆ นี่ก็เครื่องปรุงของเรานะครับ ที่เตรียมเอาไว้นะครับ และยังมีข้าวคั่ว วัตถุดิบทั้งหมดเลยครับเพื่อนๆ ที่หลวงได้ตั้งไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปปรุงด้วยกันเลยนะครับ ว่าหลวงปรุงออกมาแล้วหน้าตาเหมือนกับของเดิมที่เขาทำกันไหมนะครับ หรอยหรือไม่หรอย เดี๋ยววันนี้เราไปชิมด้วยกันเลยครับผม ไปปรุงกันเลยครับผม ไป อันดับแรกครับเพื่อนๆครับ เรามาทิ่มเครื่องก่อนเลยครับ ใส่พริกลงไปเลยนะครับ ชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะ ชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็หอมตามไปเลยครับผม แล้วก็กระเทียมนะครับเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลย ก็ตามที่เราชอบเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเอาไปทิ่มนะครับ แล้วนี่ก็คือตะไคร้นะครับเพื่อนๆ คือไคร้นะครับ ใส่ลงไปได้เลย เดี๋ยวเราก็ไปตำด้วยกันเลยนะครับ ส่วนขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราตำให้ละเอียดนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวหลวงจะให้มาดูอีกรอบนึงครับ ว่าหน้าตาจะออกมาแบบพรือนะครับ เปิดไฟอ่อนๆ แล้วก็นำเครื่องที่เราทิ่มมาเลยมือเดียวครับเพื่อนๆ ลงไปได้เลยครับ แล้วก็ผัดให้พอหอมๆนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับ เราผัดให้พอมันหอมๆนะครับ นี่ พอว่าหอมแล้วเราก็ใส่หมูลงไปได้เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ผัดลงไปให้หมูมันสุกก่อนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ พอเราผัดลงไปประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็เติมน้ำลงไปได้เลยนะครับเพื่อนๆ วันนี้หลวงจะใช้น้ำครึ่งลิตรนะครับ เอาแค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาปิดฝารอให้น้ำเดือดอีกรอบนะครับเพื่อนๆ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่ลูกเขือก่อน เพราะว่าลูกเขือมันจะสุกช้าครับเพื่อนๆ หลวงใส่แบบนี้เลยครับ ถ้าว่าเราไปหั่นไว้ก่อนนะ ลูกเขือมันจะดำครับเพื่อนๆ หลวงก็จะผ่าเป็นสี่พูครับ แบบนี้ พอเราใส่ลูกเขือแล้วก็เอาผักที่ว่ามันสุกช้าครับเพื่อนๆใส่ลงไปนี่ล้วนจะใส่ฟักทองหรือน้ำเต้าครับเพื่อนๆลงไปเลย บ้านหลวงก็เรียกน้ำเต้านะครับเพื่อนๆ แล้วก็กดไปจุ่มๆน้อยๆครับเพื่อนๆ แล้วก็มาปิดฝาอีกรอบนึงครับเดี๋ยวเราไปใส่ผักกันนะครับ หนึ่งสองสามพอน้ำเดือดอีกรอบนึง หลวงจะใส่กะปินะครับเพื่อนๆนี่ละลายไว้เรียบร้อยแล้ว หลวงไม่ได้กินปลาร้าก็เลยใส่น้ำใส่กะปินะครับเพื่อนๆลงไปเลยครับ แล้วก็คนแล้วก็ปิดฝาอีกไว้อีกรอบนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปใส่ผัก ส่วนรสชาตินะครับเพื่อนๆเพื่อนๆชอบแบบไหนก็เติมแบบนั้นได้เลยรสชาตินะครับ เดี๋ยวลองปิดฝาไว้ให้มันผุงคักๆอีกรอบนึง พอว่ามันเดือดอีกรอบครับเพื่อนๆเปิดเลยเลยครับผมฟึบ แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ถั่วฝักยาวครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลวงจะใส่ถั่วฝักยาวลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำเต้าครับเพื่อนๆน้ำเต้าหรือลูก ในเป็นน้ำเต้าเพราะว่ามันลูกเล็กๆกลมๆมันเพื่อนๆใส่ลงไปเลยครับผม แล้วก็กดพักมันจมครับแล้วก็ปิดฝาอีกรอบครับเพื่อนๆแล้วก็บวบนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวล่วงลืมไปเพราะว่ายังไม่ได้คว้านที่บวบเดี๋ยวล่วงคว้านลงไปเป็นนี้เลยครับเพื่อนๆ วันนี้ล่วงไส้บวบสองลูก อีกลูกก็ไม่แย่เท่าไรนะครับ เดี๋ยวก็กดลงให้จมอีกรอบครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็เอาฝ้ามาปิด เลยครับเพื่อนๆย่าหอมลุยเลยครับเพื่อนๆ พอว่าเราใส่ผักนี้เสร็จแล้วเราก็มา ใส่เห็ดครับเพื่อนๆวันนี้ล่วงเตรียมเห็ดไว้ ไอ้นี่ผักริมรั้วเพื่อนๆชอบแบบไหนกับปรุงตามแบบนั้นเลยครับเพื่อนๆไม่ต้องอะไรมากมายครับเรามีผักไรใส่ผักนั้นเลยครับ แล้วก็ล่วงก็ใส่กะหล่ำปีลงไปได้เลยครับผม กะหล่ำปีแป๊บเดียวมันก็เหี่ยวลงไปเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลงค่อยๆเติมครับปิดว่าอีกรอบนึง พอว่าเดือดอีกรอบนึงครับเพื่อนๆ ผักที่มีเดี๋ยวเรามาใส่กันเลยนะครับ ใส่ใบแมงลักเพื่อนๆลงไปเลย หม้อมันเล็กไปนิดนึง แล้วก็ตามด้วย ผักชีลาวเพื่อนๆลงไป แล้วก็ตามด้วยหอมใส่ลงไปเลยครับเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูด ใบมะกรูดนี่ต้องบีบๆ ไปนิดนึงครับ แล้วก็ตามด้วยลายมุน อันกินหรอยเพียง แล้วก็ได้จุ่ม ก็ได้อยู่ใต้ๆ ครับเพื่อนๆ พอปรุงคักๆ เลยเพื่อนๆ เปิดหม้อเลยครับเพื่อน อ้าย หอม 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 หอมผักชีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามา หลวงจะใส่รสดีลงไปก่อนนะครับ สัก 2 ช้อนครับเพื่อนๆ รสดีลงไปเลย 2 ช้อน แล้วก็ตามด้วยแป้งหวานครึ่งหนึ่งครับเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา 1 ช้อน 2 ช้อน 3 ช้อนน้ำปลาครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วหลวงจะเติมเกลือนิดหน่อยครับเพื่อนๆ ทีนี้เราก็คนชิมกันเลยครับ แกงอ่อมหลวง ไอ้ยะ วันนี้หรอยอย่างแน่นอน มีแต่ผักเพื่อนๆ เดี๋ยวหลวงจะชิมแล้วครับ อ้าย มันหรอยได้แรงออกครับเพื่อนๆ ไอ้ยะ เดี๋ยวชิมผักนิด ชิมผัก มาเพื่อนๆ ครับ มากินข้าวบ้านหลวงกันครับผม มาครับเพื่อนๆ ครับ มากินแกงอ่อมบ้านหลวงกันนะครับเพื่อนๆ ถึงมันอีไม่เหมือนตำรับที่ทำ แต่ก็หลวงว่ามันหรอยครับเพื่อนๆ ลองชิมเลยนะ ผมคักๆๆๆ เลย มันได้กลิ่นของผักชีเพื่อนๆ ผักชีแล้วก็เครื่องปรุงที่หลวงตำลงไปครับ บรรยากาศ ไม่แพ้ ไม่แพ้ หลวงว่าแล้วเหมือนกันเลยครับผม แซ่บหลาย แซ่บหลาย <laughs> ฝนตกๆ อากาศครึ้มๆ ซดน้ำร้อนๆ นี่อย่าเหือลง แน่นอนเลย ซดน้ำร้อนๆ มันได้แรงออก ผักเปื่อยมากเลย อีกคำมัน สำหรับเมนูแกงอ่อมของหลวงวันนี้หลวงว่าไม่แพ้ รสชาติออกมาเหมือนกันป๊อกเลยครับเพื่อนๆ ลองไปทำกินกันเลยนะครับ ลองเปิดคลิปของหลวงแลนะครับเพื่อนๆ ถ้าทำไม่ได้ ลองแลตามคลิป เหมือนต้นฉบับที่เขาทำกันเลยครับเพื่อนๆ หลวงบอกว่าอร่อยอย่างแน่นอน สำหรับคลิปนี้แกงอ่อมหมูของหลวง อร่อยอย่างแน่นอน ลองทำกินกันเลยครับเพื่อนๆ หลวงรักเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย